ดีมซุปเปอร์คัพนะครับผมอันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 30 วัตต์นะครับตำแหน่งใต้ตะกร้าหน้านะครับผม อันนี้เดินสวนทางให้ดูแล้วนะครับผมไม่ฟุ้งไม่แยงตาเลยนะครับไฟหน้ายังจะแยงตามากกว่าเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับแสงนะครับสำหรับ สวนทางคันนี้นะครับ แล้วก็ดูนะครับเวลาเราขี่สวน คันนี้เวลาขี่นะครับผมก็จะได้แสงแบบนี้เลยนะครับสำหรับไฟต่ำนะครับ อันนี้ปิดนะครับแสงไฟหน้าเดิมนะครับอาจจางๆแบบนี้นะครับมองแทบไม่เห็นนะครับ ต่ำ สูงต่ำ สูงอย่างเดียวนะครับจะมีสวิตช์ไฟพาสตีสูงให้ด้วยนะครับเวลาเราเปิดไฟต่ำนะครับก็ตีพาสสูงได้แบบนี้ครับ อันนี้ไว้ใช้ฉุกเฉินเท่านั้นนะครับผม ไม่แนะนำให้เปิดค้างนะครับเพราะว่าเราก็ทำสวิตช์ให้แค่เปิดแบบเหมือนแตรครับกดติดปล่อยดับนะครับผม นะครับส่วนเปิดสูงต่ำพร้อมกันเนี่ยนะครับก็ต้องไม่มีรถสวนนะครับแต่เราจะเห็นถนนได้ไกลขึ้นนะครับเพราะไฟต่ำก็ยังอยู่นะครับผม ประมาณนี้ครับ คู่เดียวจบครับ SUNBEAM พร้อมประกัน6เดือนเต็มครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับที่เห็นแสงอยู่นี่คือไฟสปอตไลท์คู่เดียวเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้ครับ